หนังสือเสียงเรื่องเจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนเล่มที่7ตอนทางเลือกคุณหนูเถียน เมื่อเข้าสู่ที่ทำการอำเภอเย่เสี่ยวเทียนกับหวังจูปู้ก็แยกทางกันห้องขุนนางเตียนซื่อของเขาอยู่ตึกซ้าย ตรงข้ามกับห้องขุนนางเซี่ยนเฉิงส่วนห้องขุนนางจูปู้อยู่ที่ตึกขวาตรงข้ามกับหกแผนก หวังจูปู้นำเถียนเมี่ยวเหวินเข้าสู่ลานตึกเห็นที่เชิงระเบียงหน้าห้องของขุนนางจูปู้มีคนผู้หนึ่งเดินไปมาทั้งสองมองปราดเดียวก็จดจำออกว่าเป็นฉีป๋ออี เมื่อตอนที่เถียนเมี่ยวเหวินสวมรอยเป็นซ่งซือหญิงว่าความให้กับเย่เชียน ฉีป๋ออีกำลังอาละวาดที่แผนกทะเบียนพอดีได้ยินว่าหลานสาวของหวังจูปู้รับบทเป็นเซิ่งซือหญิงก็รุดไปชมดูฉีป๋ออีไม่เคยเห็นเถียนเมี่ยวเหวินถอดแพรคลุมหน้าออก แต่ยังจำแนกเขาใบหน้าของนางได้โดยเฉพาะซุ้มเสียงของเถียนเมี่ยวเหวินเป็นที่คุ้นหูของเขาพอได้ยินก็จดจำออกว่านางเป็นใครสร้างความว้าวุ่นใจขึ้นมาคุณหนูเถียนมาถึงเมืองหูเซียนแต่แอบอ้างเป็นหลานสาวของหวังจูปู้ทั้งสองเชื่อมความสัมพันธ์ตั้งแต่เมื่อใดเหตุใดคุณหนูเถียนมาถึงเมืองหูเซียนกลับไม่แจ้งต่อเราชีป๋ออียิ่งครุ่นคิดยิ่งหวาดหวั่นต้องการพบหน้าเถียนเมี่ยวเหวินอย่างดูท่าทีของนางแต่เถียนเมี่ยวเหวินวุ่นวายกับการ ว่าความให้กับแม่นางเย่ เขาไม่สามารถเข้าใกล้จวบกระทั่งเห็นเถียนเมี่ยวเหวินเดินตามหวังจูปู้กลับที่ทำการอำเภอจึงล่วงหน้ามาดักรอฉีป๋ออีเห็นหวังจูปู้กับเถียนเมี่ยวเหวินเดินมาก็ตรงเข้ามารับหน้าประสานมือต่อหวังจูปู้กล่าวว่าใต้เท้าหวังเราผู้แซ่ฉีมีเรื่องด่วนประการหนึ่งคิดหารือกับท่านเอ๊ะแม่นางผู้นี้เป็น หวังจูปู้เห็นห้องของหกแผนกที่ด้านตรงข้ามมีคนแอบดูอยู่จึงส่งเสียงกระแอมคำหนึ่งหันไปทางเถียนเมี่ยวเหวินกล่าวว่านี่เป็นหลานสาวของเราผู้แซ่หวัง ฉีป๋ออีรับคารวะทักทายเถียนเมี่ยวเหวินจนบัดนี้เขาค่อยเห็นโฉมหน้าแท้จริงของเถียนเมี่ยวเหวิน เห็นนางแต่งกายเป็นบุรุษมีผิวพรรณนวลเนียนใบหน้าขาวผุดผาดโดยเฉพาะตาเจ้าชู้อันหยาดเยิ้มและปลายคางที่แหลมเสี้ยมปลุกกระตุ้นให้เขาหัวใจร้อนวูบจากนั้นก็บังเกิดความหดหู่ใจครุ่นคิดขึ้นหญิงงามเช่นนี้เราไม่ได้พบเห็นเป็นคนแรกกลับปล่อยให้หวังจูปู้เห็นก่อน หวังจูปู้ยิ้มพลางเชิญคนเข้าไปในห้องชักนำฉีปออีเข้าห้องทำงานฉีปออีไม่นั่งลงหากประสานมือคารวะต่อเถียนเมี่ยวเหวินกล่าวอย่างนอบน้อมว่าเราผู้แซ่ฉีไม่ทราบว่าคุณหนูใหญ่มาถึงเมืองหูเซียน ไม่ได้รีบมากราบพบโปรดให้อภัยด้วย หวังจูปู้เห็นเช่นนั้นจึงสาวเท้าจากไปทั้งปิดประตูห้องรับแขกลง ห้องทำงานของเขามีทั้งสิ้น3ห้อง ด้านซ้ายเป็นห้องที่เขาปฏิบัติหน้าที่ตรงกลางเป็นห้องรับแขก ด้านขวาเป็นห้องของเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยในสังกัดของเขาเถียนเมี่ยวเหวินไม่สนใจกับการคารวะของฉีปออีหากเดินไปนั่งแทนที่หวังจูปู้ค่อยกล่าวว่า นั่งเถอะ ฉีปออีรับคำคราหนึ่งน้อมกายแล้วหย่อนก้นนั่งลงบนเก้าอี้ ครึ่งหนึ่ง นี่เป็นกฎที่ไม่ได้ประกาศเป็นลายลักษณ์อักษรในแวดวงขุนนาง นอกจากเป็นผู้บังคับบัญชาหรือระดับเดียวกัน หากเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาจะไม่นั่งเก้าอี้เต็มตัว หรือเป็นการแสดงออกถึงศักดิ์ฐานะที่แตกต่างทั้งต้องการสื่อถึงความเคารพของตัวเองเถียนเมี่ยวเหวินชำเลืองมองเขาแวบหนึ่งหาได้สนใจต่อการเล่นละครของเขาไม่หากแค่นหัวร่อแล้วกล่าวว่า <laughs> หลังจากที่ท่านมาถึงเมืองหูเซียนทำได้วิเศษมากฉีปออีเพิ่งนั่งลงก็ลุกขึ้นยืนห้อยมือสำรวม กล่าวด้วยความละอายว่าผู้แซ่ฉีไร้ความสามารถสร้างความผิดหวังแก่คุณหนูใหญ่แล้วเถียนเมี่ยวเหวินแค่นเสียงอย่างเย็นชากล่าวว่า ท่านเป็นผู้บังคับบัญชาของเย่เสี่ยวเทียน ทั้งจับมือกับนายอำเภอหัว สุดท้ายเศษสวะสองตนรวม กันยังเป็นเศษสวะ นางกล่าวโดยไม่ไว้หน้าแม้แต่น้อย ว่ากล่าวจนฉีปออีหน้าแดงจรดใบหู ปรารถนาใคร่ชำแรกพระสุธาหลบหนีไปเถียนเมี่ยวเหวินกล่าวว่าตอนนี้หวังจู่ปู้เป็นพวกเดียวกันกับท่านทอดตาทั่วทั้งเมืองหูเซียนแทบเป็นศัตรูกับเย่เสี่ยวเทียนทั้งหมด หากท่าน ยังไม่สามารถยึดเมืองหูเซียนไว้เราก็ไม่ทราบว่าท่านยังจะทำอย่างไรได้ ฉีปออีขบกรามกรอดกล่าวว่าคุณหนูใหญ่ผู้แซ่ฉีเพิ่งมาถึงมิสู้เย่เสี่ยวเทียนที่ยังรากอยู่ในเมืองหูเซียน ส่วนนายอำเภอหัวไม่อาจสำเร็จกิจการรังแต่ทำให้เสียการข้าพเจ้าไม่ได้แก้ต่างหากคิดบอกว่าข้าพเจ้าต้องโค่นมันลงให้จงได้ เถียนเมี่ยวเหวินยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าโค่นมันลง ไม่ข้าพเจ้าต้องการให้มันตาย ฉีปออีใจหายวาบเงยหน้าขึ้นมองดูเถียนเมี่ยวเหวินด้วยความตระหนก ก่อนหน้านี้ที่ตึกตระกูลเถียนเถียนเมี่ยวเหวินบอกให้เขากำจัดเย่เสี่ยวเทียนแต่ฉีปออีทราบดีว่าคำกำจัด ของคุณหนูเถียนความหมายว่าให้ยึดอำนาจของเย่เสี่ยวเทียนให้เขากลายเป็นเครื่องประดับชิ้นหนึ่งหรือหลุดออกจากตำแหน่งแต่ต้องไม่ฆ่าเขา แวดวงขุนนางมีกฎของแวดวงขุนนางหากอยู่ดีๆก็ร่ำร้องฆ่าฟันไม่เพียงตกเป็นเบี้ยล่างทั้งยังสะกิดความแค้นของส่วนรวมการแย่งชิงอำนาจช่วงชิงผลประโยชน์สมควรจำกัดอยู่ที่ความสำเร็จล้มเหลวแต่วันนี้คุณหนูเถียนบอกว่าอย่างชัดแจ้งว่าต้องการให้เขาตายฉีปออีลังเลเล็กน้อยกล่าวว่าทราบแล้วคุณหนูใหญ่วางใจเรื่องนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าพเจ้าเถียนเมี่ยวเหวินกลอกตาคู่งามมองมาถามว่าท่านคิดทำอย่างไรฉีปออีพอเผชิญกับสายตาอันหยาดเยิ้มถึงกับแทบไม่อาจหักห้ามใจได้ซึ่งความจริงเขามิใช่คนมักมากกามคุณหากไขว่คว้าหาอำนาจยิ่งกว่าความต้องการ ความงามของสตรี แต่หนึ่งนั้นเถียนเมี่ยวเหวินเป็นสนมเสน่หาที่ยากพบผ่านทั้งยังเป็นสิ่งที่เขาคิดครอบครองแต่ไม่สมปรารถนาจึงมีอิทธิพลต่อเขาอย่างแรงกล้าฉีปออีก้มศีรษะลงกล่าวว่าข้าพเจ้า จะว่าจ้างคนร้าย เถียนเมี่ยวเหวินแค่นหัวเราะอย่างเย็นชาออกมาฉีปออีรีบปิดปากลงเถียนเมี่ยวเหวินลุกขึ้นอย่างช้าๆกล่าวว่าว่าจ้างฆาตกร อย่างนั้นข้าพเจ้าส่งองครักษ์มาลงมือก็พอใหญ่ต้องใช้สอยท่าน ให้ใช้ตำแหน่งหน้าที่ทำให้มัน ชื่อเสียงย่อยยับอับปลาข้าพเจ้าต้องการทดสอบความสามารถในการเป็นขุนนางของท่าน ฉีปออีก้มศีรษะรับคำว่าทราบแล้วข้าพเจ้าจะจดจำไว้เถียนเมี่ยวเหวินจับจ้องมองเขาอย่างลึกลับจากนั้นสาวเท้าเดินออกไปนางพอก้าวเดินก็ยกสองมือไพล่หลังความจริงแล้วก่อนหน้านี้เถียนเมี่ยวเหวินไม่มีลักษณะนิสัยเดินมือไพร่หลัง ถึงแม้ว่าจะปลอมตัวเป็นบุรุษก็ตามแต่หลังจากที่ถูกเย่เซียวเทียนบีบเค้นแก้มก้นนางก็เกิดความเคยชินเช่นนี้โดยไม่รู้ตัวไม่มีคนเคยหยามหยันนางเช่นนี้ไม่เคยมีมาก่อนสตรีที่สูงศักดิ์นางหนึ่งพอได้รับการปฏิบัติอย่างที่ไม่เคยเผชิญมาก่อนจะตราตรึงจิตใจของนางนี่เป็นเหตุผลที่นางสั่งการให้ฉีปออีทำลายชื่อเสียงเย่เซียวเทียนให้ย่อยยับอับปลาถึงขั้นเป็นบ้านช่องพินาศผู้คนล้มตายเนื่องเพราะนางพลันพบว่านางพอพบกับเย่เซียวเทียนกลับไม่อาจหักใจฆ่าเขาเรื่องนี้สร้างความหวาดหวั่นแก่นางนางไม่ต้องการมีส่วนเกี่ยวข้องกับอันธพาลดื้อด้านที่ประพฤติต่ำช้านั้น อารมณ์ความรู้สึกที่ไม่อาจควบคุมบังคับต้องชิงตัดขาดสะบั้นมิให้ลุกลามกลายเป็นพิบัติภัยนี่เป็นทางเลือกของคุณหนูใหญ่ที่รักษาสติสัมปชัญญะไว้เมื่อถึงเวลาเลิกงานเย่เสี่ยวเทียนเปลี่ยนเป็นสวมชุดลำลองเดินออกจากที่ทำการอำเภอเตร็ดเตร่ไปตามท้องถนนเขาชมชอบบรรยากาศที่อิสระเสรีสองฝากข้างทางตั้งแผงลอยผู้คนสัญจรขวักไขว่มีทั้งคนขายผักคนขายอาหารของขบเคี้ยวเสียงร้องเร่ขายดังเป็นทอดๆเขาเห็นว่านี่จึงเป็นชีวิตที่แท้จริง
พลับแห้งที่เก็บมาใหม่ๆฟักทองลูกใหญ่หวานแต่ไม่ฝาดฝาดแล้วยินดีเปลี่ยนใหม่
เย่เสี่ยวเทียนพอได้ยินว่ามีคนขายพลับแห้งก็หยุดเท้าลงเมื่อวัยเด็กเขาชมชอบรับประทานพลับแห้งพอรับประทานเหนือริมฝีปากก็จะติดผงแป้งชั้นหนึ่งคล้ายเฒ่าชราที่ไว้หนวดสีขาวคาดว่าเหยาเหยา ก็ชมชอบรับประทานพลับแห้งขายดิบขายดีมีสตรีสูงอายุสองนางกำลังเลือกพลับแห้งเย่เสี่ยวเทียนจึงยืนรออยู่ด้านหลังเห็นสตรีสูงอายุนางหนึ่งเลือกพลับแห้งพลางก็กล่าวกับสตรีสูงอายุที่ด้านข้างพลางว่า
บ้าน ขนบ้านตระกูลเจิ้งท่านได้ยินมาหรือไม่สะใภ้บ้านตระกูลฟ่องแห่งเอ้อลีเปาตัวเมืองตะวันออกเป็นภรรยาน้อยของเย่เตียนซื่อแล้ว เอ้ามาสร้างวาแท้แมนอีหลีอยู่บ่
วงเล็บ มีเรื่องเช่นนี้หรือสตรีสูงอายุอีกนางหนึ่งตื่นเต้นสงสัยเย่เสี่ยวเทียนยังตื่นเต้นสงสัยยิ่งกว่าเรื่องราวไฉนแพร่สะพัดอย่างรวดเร็วถึงเพียงนี้จินตนาการของฝูงชนออกจะบันเจิดไปแล้ว สตรีสูงอายุที่กำลังเลือกพลับแห้งบิดพลับแห้งชิ้นเล็กๆส่งเข้าปากพลางก็กล่าวว่า
เราได้ยินเหล่าหลิว
วงเล็บคนแซ่หลิว
ที่ข้างบ้านบอกว่านับตั้งแต่บุตรชายของโคแก่ตระกูลฟ่งเสียชีวิต
มันก็คิดครอบครองบุตรสะใภ้บุตรสะใภ้ของมันจึงฟ้องร้องต่อศาล ร่ำร้องขอแต่งงานใหม่สุดท้ายท่านในอำเภอไม่ทราบรับผลประโยชน์อันใดจากตระกูลฟ่งผ่านไม่รับปากเมื่อเย่เตียนซื่อมารับตำแหน่งบังเกิดพบผ่านแม่นางเย่จึงหนุนหลังนางสุดท้ายพิพากษาให้แต่งงานใหม่ได้แต่เท้าเย่เตรียมส่งนางเข้าบ้านใหม่ของตัวเอง
สตรีสูงอายุอีกนางหนึ่งกล่าวว่า
เราเคยพบเห็นแม่นางเย่ครั้งหนึ่งนับวันงามปานบุปผาบานมิน่าเล่าแต่เท้าเย่จึงรับนางเป็นภรรยาน้อยท่านผู้เฒ่ามิใช่ยังไม่ตกแต่งภรรยาหรอกหรือที่ข้างกายไหนเลยไม่มีคนคอยดูแลได้
เย่เสี่ยวเทียนพอฟังค่อยคลายใจลงคิดอ่านในใจ
เฮ้ยยังดีที่ไม่ได้เล่าลือว่าเราเป็นขุนนางโฉดที่จุดคล้าหญิงชาวบ้านไปเป็นนางบำเรอ
ว่าแล้วกะไข่แน่จักหน่อยอยู่ตัวล่ะ
สตรีสูงอายุเลือกพลับแห้งเสร็จขณะรอให้พ่อค้าหาบเร่ชั่งน้ำหนัก พลานก็กล่าวว่า
มาดแม้นเป็นเช่นนั้นแต่นางผ่านการแต่งงานแล้วนายผู้เฒ่าเย่ยังเยาว์วัยหากคิดรับภรรยาน้อยใหญ่ไม่เสาะหาหญิงสาวบริสุทธิ์หาไม่ก็เสาะหาเรา
เฮ้ยสเบนกล้าเว้าเย่เสี่ยวเทียนที่ด้านหลังลืมตาค้างคิดอ่านในใจตาเหนียงท่านอายุ60แล้วกระมังสมควรเป็นย่าของเราได้ได้ยินสตรีสูงอายุนั้นกล่าวว่า
เราสามารถแนะนำหญิงสาวบริสุทธิ์ให้กับนายผู้เฒ่าเย่สัก8 คน 10 คน
สตรีสูงอายุที่ด้านข้างกล่าวว่า
โรคแม่สื่อของท่านกำเริบแล้วไต่เท้าเย่ชมชอบท่านยุ่งเกี่ยวอันใดผู้ที่เคยเป็นสะใภ้รู้จักปรนนิบัติผู้คนหญิงสาวบริสุทธิ์ไม่รู้จักอันใด นั่นก็ใช่แล้วสะใภ้ตระกูลฟ่องคงมีความสามารถพิเศษไม่เช่นนั้นเพียงครึ่งปีไหนเลยดูดบุรุษของนางจนแห้งกรอบกงกงของนางก็นึกลุ่มหลงแม้แต่ขุนนางเช่นเย่เตียนซื่อยังคิดรับนางเป็นภรรยาน้อย
คราครั้งนี้นับว่าล่วงลึกไปแล้วอย่าได้เห็นว่ายุคสมัยนั้นบุรุษสตรีมีข้อห้ามอย่างเข้มงวดแต่สตรีชนบทพอแต่งงานก็ไม่ถือสามักเปลือยอกป้อนนมให้กับทารกโดยไม่เกรงกลัวสายตาผู้คนแต่เย่เสี่ยวเทียนที่ยังเป็นผู้ชายบริสุทธิ์ ถึงกับรับฟังจนหน้าแดงจรดใบหูในที่สุดพ่อค้าหาบเร่ช่างพลับแห้งเสร็จแล้วสตรีสูงอายุนั้นก็ชำระเงินจากไปเย่เสี่ยวเทียนค่อยเดินเข้าไปกล่าวว่า รบกวนช่างพลับแห้งให้ข้าพเจ้าสองช่าง พ่อค้าหาบเร่ค้าขายอยู่ข้างถนน วันที่เย่เสี่ยวเทียนขึ้นประลัมพิธีไปขอฝนเขาก็เข้ามามุงดูยามนั้นพอพบพานรู้สึกว่าเย่เสี่ยวเทียนคุ้นหน้าอยู่บ้างจึงกล่าว
ข้าพเจ้าเคยเห็นท่านแซ่เย่หรือไม่
เย่เสี่ยวเทียนนึกหวาดผวาอยู่ก่อน จึงกล่าวผู้ใดว่าข้าพเจ้าแซ่เย่ข้าพเจ้าขอซื้อพลับแห้งท่านต้องสำรวจสำมะโนครัวก่อนหรือไรรีบชั่งพลับแห้งให้กับข้าพเจ้าพ่อค้าหาบเร่นั้นเห็นลูกค้าไม่พอใจจึงรีบหยิบคันชั่งขึ้นมายามนั้นที่ด้านหลังบังเกิดซุ้มเสียงหนึ่งร้องเรียกว่าพี่ใหญ่พี่ใหญ่เย่เสี่ยวเทียนเหลียวหน้ามองเห็นเหมาเว่นจื้อกวักมือเรียกหาจึงรีบเบือนหน้าหนีแซงเป็นมองไม่เห็นเหมาเว่นจื้อรีบส่งเสียงร้องดังกว่าเดิมพี่ใหญ่เย่เย่เตียนซื่อ
เย่เสี่ยวเทียน
เขายิ่งร่ำร้องยิ่งดังจนผู้คนต่างหันมามองด้านนี้เย่เสี่ยวเทียนเหลืออดเหลือทน เห็นพ่อค้าหาบเร่ช่างพลับแห้งเสร็จจึงทิ้งเงินให้กระทั่งเงินทอนก็ไม่ต้องการรีบพละจากมาฉุดลากเหมาว่นจื้อเข้าตรอกเส้นหนึ่งกล่าวอย่างขุ่นเคืองว่าท่านรอไม่ได้หรือร่ำร้องทำอะไรเหมาว่นจื้อกล่าวอย่างสงสัยใจว่าท่านไม่ได้เป็นโจรเราร้องเรียกไม่ได้หรือเย่เสี่ยวเทียนกล่าวอย่างอับจนปัญญาว่าไม่กล่าวกับตัวโง่งมเช่นท่านแล้วมีเรื่องอันใดเหมาว่นจื้อได้ยินเขาถามถึงก็คึกคักอักโขกล่าวว่าเราเพิ่งส่งแม่นางเย่นั้นขึ้นเขาพอดีพบเห็นหวินเฟยกับพวกกลับมาหวินเฟยไม่สะดวกกับการมากำลังคิดใช้คนมาเสาะหาท่านเราจึงอาสารับหน้าที่นี้เย่เสี่ยวเทียนกล่าวด้วยความตื่นเต้นยินดีว่าหวินเฟยกลับมาแล้ว มันสืบทราบข่าวคราวของ แล้วมาดว่ารอบข้างไร้ผู้คนเย่เสี่ยวเทียนยังกล้ำกลืนคำมังกรตัวเดียวเอาไว้ นี่เป็นความลับสุดยอดไม่อาจแพร่งพรายออกไปเหมาว่นจื้อแยกเขี้ยวหัวรอกกล่าวว่าหวินเฟยเป็นชนชั้นใดขอเพียงมุดเข้าดงไม้ก็ไม่มีเรื่องที่มันจะทำสำเร็จไม่ได้ เย่เสี่ยวเทียนหัวเราะดังๆออกมาตบไหล่ของเหมาว่นจื้อกล่าวว่าข้าพเจ้าจะขึ้นเขาไปพลางก็หันกายไปเดินไปไม่กี่ก้าวก็หวนกลับมายัดพลับแห้งที่ซื้อมาใส่มือของเหมาว่นจื้อกล่าวว่านำไปให้กับเหยาเหยากล่าวจบก็เดินทางขึ้นเขาในตึกใหญ่ของเย่เสี่ยวเทียนที่คล้ายหมู่ตึกหลังหนึ่งเริ่มก่อภูเขาจำลองขุดสระน้ำเป็นรูปเป็นร่างเย่เสี่ยวเทียนนั่งยองๆอยู่หน้ากองดินที่เกิดจากการขุดสระหัวหวินเฟยทางหนึ่งอธิบายทางหนึ่งวาดแผนที่ประกอบเย่เสี่ยวเทียนพอฟังจบจึงขมวดคิ้วเข้าหากัน หัวหวินเฟยกล่าวสรุปว่าในค่ายภูเขามีผู้คน ประมาณ200คนพวกมันคุ้นกับภูมิประเทศโดยรอบยากที่จะซุ่มโจมตียามวิกาลขอเพียงถูกพบเห็น ที่เสียเปรียบคือพวกเราได้แต่ลงมือตอนกลางวันแต่ตอนกลางวันยากจะซุ่มโจมตีประสบผลหากพวกเรามีคนน้อยต้องเผชิญการตอบโต้อย่างรุนแรงหากพวกเราส่งกำลังไปจำนวนมากพวกมันจะมุดเข้าหนองน้ำนี่ก็ไม่อาจหาพบได้เย่เสี่ยวเทียนขมวดคิ้วถามว่า ไม่สามารถคำนวณขอบเขตของหนองน้ำนั้นหรือหัวหวินเฟยตอบว่ายากเย็นยิ่งคิดคำนวณขอบเขตของหนองน้ำนั้นต้องใช้เวลา 3-4 วันนี่เพียงคำนวณขอบเขตพวกเราไม่แน่ใจว่าเส้นทางในหนองน้ำทอดถึงที่ใดดังนั้นได้แต่ล้อมสถานที่นั้นเอาไว้หากว่าทำเช่นนั้นต้องใช้กำลังหลายหมื่นคนหากยกกำลังไปหลายหมื่นคนคงถูกพวกมันพบเห็นแต่แรกแล้วเย่เสี่ยวเทียนผุดลุกขึ้นมองดูภาพแผนที่ที่ขีดวาดอยู่บนพื้นอย่างหยาบๆหัวคิ้วขมวดมุ่นเข้าหากันแมวดิบที่ด้านข้างคนหนึ่งพลันกล่าวกีลีกูลูหลายคำเย่เสี่ยวเทียนกวาดมองเขาแวบหนึ่ง กล่าวถามชาวแมวที่รู้จักภาษาฮั่นว่า มันบอกว่าอะไรชาวแมวนั้นฝืนยิ้มกล่าวว่ามันบอกว่าเมื่อสืบทราบลังของพวกมัน ก็เข็นฆ่าเข้าไป ยังพิลี้พิไลอันใด เย่เสี่ยวเทียนขบคิดแล้วประกาศว่าใช่แล้วเมื่อไม่สามารถฉกฉวยเอาเปรียบ ก็เข็นฆ่าเข้าไปหัวหวินเฟยกล่าวด้วยความหวั่นวิตกว่าพี่ใหญ่หากแม้นเป็นเช่นนั้นก็ยากรับรองความปลอดภัยของหลินอ้วนงั่ว หากพวกมันฆ่าคนที่ถูกจับเป็นตัวประกันแล้วหลบหนีเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าพวกมันยื่นเงื่อนไขต่อตระกูลหลินเรียกค่าไถ่ 5,000 ตำลึงให้ส่งไปยังสถานที่ที่กำหนดไว้หลังจากได้รับเงินแล้วค่อยปล่อยคนอย่างนั้นไม่รับรองว่าจะปลอดภัยหรือไม่ พวกเราถึงกับไม่แน่ใจว่าหลินอ้วนง่วยังมีชีวิตอยู่หรือไม่อย่าว่าแต่ไม่ว่าเมืองถงเหยินหรือนายอำเภอหัวล้วนไม่ต้องการให้ตระกูลหลินจ่ายค่าไถ่ให้ไม่เช่นนั้นตระกูลหลินจ่ายค่าไถ่ให้ต่อให้หลินอ้วนง่วได้รับการปล่อยตัวออกมาทางการก็เสื่อมเสียหน้า เขากล่าวย้ำทีละคำว่าข้าพเจ้าไม่สนใจหน้าตาของทางการเพียงใส่ใจว่าหลังจาก นี้ผู้แซ่หลงจะทำร้ายคนอีกมากน้อยเท่าใดครั้งนี้พวกเราใช้ความพยายามอย่างมากค่อยเสาะพบรังของมันนี่เป็นโอกาสที่ยากยิ่ง ไม่อาจปล่อยผ่านไปพลางก็ใช้เท้าลบภาพแผนที่บนพื้นกล่าวว่าการทหารพึงฉับไวพวกท่านตาเตรียมตัวข้าพเจ้าจะไปหานายอำเภอหัวหารือเรื่องการส่งกำลังออกไป นายอำเภอหัวเพิ่งยกชามข้าวขึ้นหญิงรับใช้นางหนึ่งก็วิ่งเข้ามารายงานว่าเย่เสี่ยวเทียนขอเข้าพบนายอำเภอหัวกระแทกชามข้าวลงบนโต๊ะร้องว่าไม่พบซูหยาชำเลืองมองเขาแวบหนึ่งกล่าวว่าเป็นไรอยู่ดีๆก็มีโทสะขึ้นมานายอำเภอหัวแค้นเสียงดังเฮ้อแล้วกล่าวว่า มันมีเรื่องใดที่ไม่บอกต่อเรารอจนเลิกงานแล้วค่อยมาหารือ ซูหยาตักน้ำแกงส่งถึงเบื้องหน้าของเขากล่าวว่าเมื่อขอเข้าพบในยามนี้คงมีเรื่องสำคัญเสี่ยงกงยังคงพบกับมันเถอะนายอำเภอหัวขบคิดแล้วยกชามน้ำแกงขึ้นรับประทานคำหนึ่งจากนั้นผุดลุกขึ้นร้องว่าบอกให้มันไปรอเราที่ตึกช่วงที่สาม นายอำเภอหัวได้ยินเรื่องราวที่เกิดขึ้น ที่ทำการอำเภอแล้วถึงแม้ว่าผู้ที่ถูกกลั่นแกล้งเป็นฟงไหลฟุ แต่ตัวเขาก็เป็นพยานพลอยเสื่อมเสียหน้า จึงผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าเดินไปยังตึกช่วงที่สามพอพบหน้าเย่เสี่ยวเทียนก็กล่าวว่าไต่เท้าเย่มีเรื่องใดไม่บอกกล่าวในเวลาราชการหากลับๆล่อๆมาเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าแต่เท้าในอำเภอเรื่องนี้ไม่สะดวกกับการเปิดเผยต่อผู้คนนายอำเภอหัวกล่าวว่าฟินยูชนกระจ่างเปิดเผยไม่มีใดไม่อาจบอกกล่าวต่อกับผู้คน พวกเราที่เป็นขุนนางยิ่งต้องสะสางเรื่องราวอย่างเปิดเผยไม่มีเหตุผลที่จะซุบซิบในที่ลับเย่เสี่ยวเทียนประสานมือกล่าวว่า แต่เท้าในอำเภอสั่งสอนถูกต้องอย่างนั้นรอถึงวันพรุ่งนี้เวลาราชการเราขุนนางผู้น้อยค่อยขออนุญาตส่งกำลังปราบปรามมังกรตัวเดียวขออำลากล่าวจบก็หันกายไปนายอำเภอหัวงงงันวูบใหญ่จึงไล่กวดตามไปกล่าวว่าเราผู้เป็นขุนนางเลอะเลือนไปกับลืมเลือนเรื่องสำคัญเช่นนี้เรื่องนี้ไม่สะดวกกับการเปิดเผยต่อผู้คนจริงๆพลางก็ฉุดลากเย่เสี่ยวเทียนกลับมานั่งลงเย่เสี่ยวเทียนก็ไม่เสแสร้งสืบไปหลังจากนั่งลงก็บอกเล่าเรื่องที่สืบทราบรังลับของมังกรตัวเดียวออกไปเย่เสี่ยวเทียนไม่ได้ให้รายละเอียดในอำเภอหัวจึงไม่ทราบว่าเย่เสี่ยวเทียนส่งคนไปเป็นจำนวนมากทั้งยังใช้มือดีในการทำศึกกลางพงไพรยังเข้าใจว่าเป็นหูตาที่เขาว่าจ้างไว้ต้องครุ่นคิดคนผู้นี้มีวิธีการไม่น้อยหลายปีทางการหารังของมังกรตัวเดียวไม่พบมันกลับสืบทราบร่องรอยของหลงหลิงหวินโดยเร็ว พอได้ยินข้อเสนอของเย่เสี่ยวเทียนต้องขมวดคิ้วเข้าหากันเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าแต่เท้าไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอของเราขุนนางผู้น้อยนายอำเภอหัวสั่นศีรษะแล้วกล่าวว่าไม่ทางเมืองถงเหยินส่งข่าวมาว่ากลุ่มโจรภูเขาเลื่อนเวลานัดส่งเงินค่าไถ่ด้วยเหตุผลไม่แน่ชัดทางตระกูลหลินเข้าใจว่าหลินอ้วนง่วคงประสบเพศภัยมากกว่าวาสนาไม่หนำซ้ำต่อให้มันยังมีชีวิตอยู่หากจางจือฟูคิดช่วยเหลือพ่อตาของออกมาทั้งเป็น ตัวเองก็ต้องเสื่อมเสียหน้าจึงไม่ยอมประนีประนอมด้วย เย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าอย่างนั้นใต้เท้า นายอำเภอหัวกล่าวว่าเราผู้เป็นขุนนางเพียงครุ่นคิดอาศัยไพร่พลประจำสวินเจียนซื้อเรายังจัดการกับฝูงโจรนี้ไม่ได้ หากถูกมังกรตัวเดียวตอบโต้กลับมาแทนที่จะขโมยไก่ได้คงขาดทุนเม็ดข้าวไปกำมือเย่เสี่ยวเทียนไหนเลยไม่ล่วงรู้ขีดความสามารถในการรบของสวินเจียนซื่อเมืองหูเซียน อย่าว่าแต่ไพร่พลในมือหลอสวินเจียนต่อให้เป็นทหารชายแดนที่ผ่านการศึกฝึกฝนมาหรือทหารรักษานครหลวงพอเข้าสู่ป่าลึกก็ไม่สามารถช่วงชิงมีเปรียบได้ดังนั้นเย่เสี่ยวเทียน ไม่ได้คิดหวังที่จะพึ่งพาพลสังกัดสวินเจียนซือ หากคิดอาศัยแมวดิบเหล่านั้นเพียงแต่ต้องให้ทหารทางการออกหน้าจึงเป็นความเคลื่อนไหวโดยชอบด้วยกฎหมายเย่เสี่ยวเทียนไม่บอกความคิดของตัวเองออกไป เพียงย้อนถามว่าอย่างนั้นใต้เท้าในอำเภอคิดอ่านอย่างไรนายอำเภอหัวกล่าวอย่างครุ่นคิดว่าเราผู้เป็นขุนนางเห็นว่าเรื่องราวนี้สมควรรายงานต่อจางจือฝูเมืองถงเหยินเกรงว่ากำลังพลเมืองถงเหยินยังไม่พอ สมควรรายงานต่อสำนักถีสิงอั้นฉาซือกับสำนักปู้เจิ้งซือขอให้ทางกุ้ยโจตูจื่อหุยซื่อส่งกำลังทหารมาเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่า หากแม้นทำเช่นนั้น ไม่ทราบต้องใช้เวลานานเท่าใดช่วงเวลานี้มังกรตัวเดียวใช่จะหันเหไปทางอื่นหรือไม่ต่อให้พวกมันยังอยู่ที่เดิมพวกเราเคลื่อนไหวอย่างคลึกโครมพวกมันไหนเลยไม่ล่วงรู้ นายอำเภอหัวกล่าวว่าโจรร้ายกลุ่มนี้ไม่ใช่โจรมิจฉาชีพธรรมดาอาศัยกำลังของเมืองหูเซียนเรายังยากกวาดล้างพวกมันได้หากว่าจับโจรไม่สำเร็จกลับสูญเสียกำลังไพร่พลจะมีคำรายงานขึ้นไปอย่างไรเย่เสี่ยวเทียนทราบว่า นายอำเภอหัวไม่กล้ารับผิดชอบจึงแค่นหัวร่อกล่าวว่า <laughs> ไต่เท้าหากรายงานเรื่องนี้ขึ้นไปให้เบื้องบนพิจารณาเกรงว่าจะคลาดโอกาสเมื่อถึงเวลาเมืองหูเซียนเรายังต้องรับผิดชอบนอกจากตำแหน่งขุนนางเตียนซื่อของเราจะหลุดกระเด็นไต่เท้าในอำเภอก็ไม่อาจหลบเลี่ยงพ้นตอนนี้เราขุนนางผู้น้อยมีความคิดประการหนึ่งขอเพียงไต่เท้ารับปากจะพบความสำเร็จไต่เท้าหวังจูปู้กับฉีเซียนเฉิงล้วนมีทางถอยแต่ว่าท่านไม่มีหากว่าสำเร็จจะเป็นความดีความชอบใหญ่หลวงท่านจะเดิมพันกับข้าพเจ้าหรือไม่